บ้านน็อคดาวน์ดีไซน์สวยเก๋ไม่เหมือนใคร ถูกออกแบบโดยบริษัท APP Estate จำกัด บริษัทน้องใหม่ที่รับออกแบบสถาปัตยกรรม และรับเหมาก่อสร้างอาคาร ซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีออเดอร์ให้สร้างบ้านน็อคดาวน์ในซอยลาดพร้าว 17 บ้านน็อคดาวน์ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่มีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ เพราะการสร้างบ้านน็อคดาวน์แบบนี้มีข้อดีอยู่หลายอย่าง เช่น ลูกค้าสามารถออกแบบบ้านเองได้ตามที่ต้องการ อย่างบ้านหลังนี้ดีไซน์แบบเดิมที่ออกแบบเอาไว้ ก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และห้องครัวไว้สำหรับทานอาหารเช้ากับครอบครัว แต่ทางลูกค้าก็ขอเพิ่มห้องน้ำชั้นบนอีก1ห้อง ก็อยู่ที่ความต้องการของคุณลูกค้า วัสดุที่เลือกใช้ก็จะเป็นแบบประหยัดพลังงาน ทั้งผนังและหลังคาก็เป็นแบบกันความร้อนรักษาความเย็นทำให้ภายในบ้านเย็นอยู่ตลอดเวลา ราคาสามารถจับต้องได้ง่าย ใช้เวลาในการก่อสร้างระยะสั้นกว่าการสร้างบ้านแบบธรรมดาทั่วไป อย่างหลังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็ใช้เวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้น โดยการออกแบบบ้านน็อคดาวน์ของที่นี่ ก็จะเน้นการออกแบบที่อยู่สบาย เลือกใช้โครงสร้างที่ลดเวลาในการทำงาน สร้างได้เร็ว แต่มีความแข็งแรง ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อันดับแรกเลยนะครับก็คือว่าแบบบ้านของเราเนี่ย customize ได้นะครับ customize ก็หมายถึงว่าปรับตามความต้องการของลูกค้าได้ อย่างหลังเนี้ยเดิมเนี่ยมีดีไซน์ห้องน้ำไว้แค่ชั้นเดียวห้องเดียวนะฮะแล้วก็ลูกค้าอยากได้ห้องน้ำ2ห้องอันนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้ อันที่2ก็คือในเรื่องของวัสดุนะครับเราจะเลือกใช้แต่วัสดุที่มีคุณภาพนะฮะของดีเท่านั้นนะฮะอย่างตัว metal sheet เนี่ยรับประกันได้เลยว่าหาที่ไหนในประเทศไทยไม่มีนะครับตัวนี้ import มาจากเกาหลีนะครับบอกยี่ห้อก็ได้ฮะยี่ห้อ POSCO นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าใหญ่ของทางเกาหลีเขานะฮะอันที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของราคาเราคิดว่าราคาของเราเนี่ย competitive กับในตลาดได้ หลังนี้เนี่ยหลังคาข้างบนเนี่ยเป็น sandwich panel 100 มิล 10 เซนติเมตรนะครับซึ่งที่ความหนาระดับนั้นเนี่ยสามารถกันลดอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 10 องศาเลยนะครับแล้วก็ตัวผนังเองเนี่ยก็เป็นระบบผนังเบาข้างนอกเนี่ยเป็น metal sheet ข้างในเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์รวมทั้งยิปซัมด้วยนะครับซึ่งก็จะไม่มีการถ่ายเทความร้อนเข้ามาภายในอาคาร ซึ่งการถ่ายเทเนี่ยจะน้อยมากครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเราที่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยเข้าไปตอนไหนก็จะรู้สึกเย็นครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงของตัวบ้านแล้วก็คุณประวิทย์บอกครับว่า บ้านน็อคดาวน์มีความแข็งแรงทนทานไม่ต่างจากบ้านที่สร้างด้วยอิฐหรือปูนเหมือนทั่วไป เพราะถึงแม้จะเป็นบ้านน็อคดาวน์แต่ก็ต้องทำการตอกเสาเข็ม เพื่อสร้างความมั่นคง แข็งแรงให้กับตัวบ้านด้วยเช่นเดียวกัน แถมวัสดุที่เลือกใช้ก็เป็นเหล็กกันสนิม มีอายุที่ยาวไม่กัดกร่อนได้ง่าย
จุดเริ่มต้นเนี่ยคือฐานรากฮะอย่างหลังนี้เนี่ยเราใช้ การตอกเข็ม micropile นะครับซึ่งลึกลงไปถึง 21 เมตร อันนี้ก็คือมั่นคงแข็งแรงแน่นอนเหมือนบ้านทั่วไป แต่ในตัวโครงสร้างเหนือดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราใช้โครงสร้างเหล็ก นะครับซึ่งหลังนี้เนี่ยเราใช้เหล็กของทาง BlueScope แล้วก็เป็นระบบของทาง BlueScope ด้วยเรียกว่า Smart Truss นะฮะซึ่งในระบบ Smart Truss ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เหล็ก Super Dyma นะครับซึ่งมีความทนทานเรื่องการกัดกร่อนสนิมเนี่ยสูงมาก สามารถอยู่ได้เป็น100 ปีโดยไม่เป็นสนิมเลยนะครับแต่ว่าในผล test ทางแลบอาจจะบอกว่า 20 ปีเลยแล้วแต่นะครับ รวมทั้งนอกจากเรื่องโครงเหล็กไร้สนิมแล้วเนี่ยเราก็มีการใช้วัสดุสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหรืออย่างแผ่นสีเทาที่เป็น metal sheet อันนี้ก็เป็นของเกาหลีนะครับซึ่งมีความหนาเป็นพิเศษถึง 0.5 มิลลิเมตรนะครับและการเคลือบสีอย่างดีครับเหมือนระบบรถยนต์เลยครับ
หากมองถึงข้อแตกต่างของบ้านน็อคดาวน์ที่นี่กับที่อื่นๆ คุณประวิทย์บอกว่าบริษัท APP Estate มีการสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าด้วยการรับประกันโครงสร้างของบ้านเป็นระยะเวลาถึง 5 ปี พร้อมทั้งจะมีทีมช่างคอยให้การดูแลและให้คำปรึกษาอยู่ตลอดหากตัวบ้านมีปัญหา
คือเรารับประกันโครงสร้างถึง 5 ปีนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยคิดว่าตลาดน็อคดาวน์บ้านน็อคดาวน์ในตลาดทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่สามารถรับประกันเรื่องโครงสร้างให้ได้นานขนาดนี้นะครับแต่เราสามารถรับประกันตรงส่วนนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ service ด้วยนะครับคือเราจะมีทีมงานเข้ามาคอยดูแลลูกค้าตลอดเวลาครับ
สำหรับบ้านน็อคดาวน์ก็จะมีการออกแบบทั้งบ้านชั้นเดียว บ้าน 2 ชั้น ในราคาเริ่มต้นที่ 600,000 บาท ก็จะได้บ้านกึ่งสตูดิโอ ที่มี 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ ได้ชั้นลอย และยังมี terrace สำหรับพักผ่อน ส่วนระยะเวลาในการก่อสร้างก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการออกแบบของลูกค้า หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.appestate.info ครับ